คล้ายๆแคบหมูเนาะ
สิคล้ายๆแคบหมู
อ่าแต่มันจะแข็งกว่าเด้
แต่ว่าสิแข็งกว่านิดนึงน้องว่า
<laughs> เพราะว่ามันเป็นหนัง
เพราะว่ามันเป็นหนังเนาะเฮากะเฮาแขวบ่ดีเฮานั่นเฮาสิอมเอาดอกเฮานะ แขวบ่ดีอมเอาว่าซั่นน้องหัวกากเลยมึงดูหั่นชิมึงดู โอ้มันก็บ่ถือว่า บ่ถือว่าอันแข็งปานใด
บ่ถือว่าแข็ง พอยำได้
อืมๆๆ โอเคโอเค แซ่บบ่อันนี้รับมาขายบ่คือจังได
รับมาขาย
รับมาขาย
แม่น
ได้กำไรห้าบาทสิบบาทครับเผลอๆบ่ฮอดซ้ำ
<laughs>
พอได้เติมกันไป
แม่น
โอ้นี่ครับลาบสุกลาบ ร้อยเอ็ด
แม่น
ตอนแรกว่าสิกินหยังเกาะ
สูตรลาบร้อยเอ็ด
อืม สูบลาบร้อยเอ็ดตอนแรกเฮาสิกินลาบดงบักย่างแต่ว่าพอดี
ลาบร้อยเอ็ดอยู่พอดี
ร้อยเอ็ดอยู่พอดีก็เลยดึกลาบร้อยเอ็ดแหละครับมื้อนี้
<laughs> ถ้าร้อยเอ็ดบ่อยู่ก็เลือกบ่ได้คือเก่า
มาแล้วครับมาแล้ว แม่นเลือกบ่ได้
แต่ตอนนี้
น้องว่าน้องว่าอยากให้กินดงบักย่างแหน่ว่าซั่น มื้อนี้เฮ็ดหยังก็เลือกได้
เลือกได้เพราะว่าทั้งดงบางยางแล้วก็ร้อยเอ็ดอยู่นำ
เออไผอยากกินหยังก็เลือกเอาอันนั้นโอเคโอเคเฮ็ดอาชีพหยังนี่
<laughs> ขายบักแตง
ขายหมักแตงแต่มีผู้บ่าวมามาซื้อนำต้องบอกเขาว่าจังได
ซื้อบักแตงซอยแหน่บักแตงอ่อนๆแซ่บกินกับหยังก็แซ่บไปเบิดเอาไปตำหรือว่ากินกับลาบกับก้อยก็แซ่บ
ได้เบิดเลย
แม่น
ไผผ่านไปผ่านมากะ มาอุดหนุนน้องไพรีแหน่เบิดนั่นเท่าใดน่ะ
เบิดนี่ สิบพันกีบนี่
สิบพันกีบ
อิ่มเบิดครอบครัวเลย
ถ้าเป็นเงินบาท
ก็บ่ฮอดซาวบาท
บ่ฮอดเศร้าบาท
โดย
และกะปลอดสารพิษนำ
แม่นปลูกเองบ่ได้บ่ค่อยได้อันใส่ส่วนมากใส่แต่
อืม ใส่ปุ๋ยเนาะปุ๋ยคอกเนาะน้องเนาะ
ปุ๋ย แม่นขี้งัวขี้แบะล่ะ
ประมาณนั้นครับอาชีพใหม่เพิ่นมาสั่นนี่ มักแตงครับ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อซอยได้เด้อนี่ยังอยู่ประมาณจักถุงสองสี่หกแปดถุง
เหลือแปดถุง
แม่น
นะครับเหลือแปดถุงมาซื้อซอยน้องในเด้อ
ขายไปแล้วสามหรือสี่มื้อเช้า
ครับทุกคนครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม เฮาสิไปแวะกินข้าวอยู่บ้าน น้องไพรีครับแต่บ่แน่ใจว่า น้องสิเปิดร้านบ่ เพราะว่าไป เทื่อนึงน่ะเพิ่นเกี่ยวข้าวกำลังแล้วเพิ่นกำลัง แล้วข้าวแล้วน้ำก็เลยบ่ทันได้เปิดร้าน บรรยากาศเช้าๆครับอากาศดีครับดูสปป.ลาวอากาศก็ดีป๊าดเพิ่นคือนั่งอั่นโอ้มีพระมาบิณฑบาตตัวนี้เนาะ โอ้เป็นคล้ายๆงานบุญงานหยังนี่เนาะ บรรยากาศครับผม เดินทางครับเจอกันอยู่ร้านน้องไพรีเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็สิไปแวะกินข้าวกินน้ำอยู่หั่น แต่กะ ถ้าน้องบ่อยู่ก็ได้แวะกินคือเก่านั่นแหละครับเพราะว่าไปกินข้าวเช้าอยู่หั่น มากับอ้ายคือเก่าครับแล้วนำทีมไปนะคันทางหน้านะครับผม เราก็สิพาแวะบ้านน้องไพรี กินข้าวกินน้ำแล้วก็จังสิแยกย้ายกันกลับครับทุกคนครับ บ้านดงหมากยาง แขวงสะหวันนะเขตครับผมร้านน้อง อ๋อเปิดอยู่แต่บ่แน่ใจว่าน้องอยู่อยู่โอ้มีรถสิบล้ออยู่นำ ถ้ามีรถสิบล้ออยู่นำนี่ก็น่าจะพี่เคยเราอยู่ครับถ้าพี่เคยอยู่นี่ได้กินลาบร้อยเอ็ดแท้ๆครับทุกคนครับ มาแล้วมาแล้วป๊อก ได้กินแท้ๆแบบนี้ลาบร้อยเอ็ดนี่บ่เหลือแท้ๆ นี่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 รถพี่เคยเพิ่นจอดครับ ลาบร้อยเอ็ดแน่ๆได้กินแน่ๆ กำลังประกอบกล่องกันกระจุกกระจุย ไปแล้วครับอันนั้นยังย่างไปน่ะร้านทรายบ่เฮ้ย
ร้านทรายจ้า
ร้านทรายร้านทราย
ร้านทรายก็ซ้ำลูกแหละ
ร้านทรายก็เหมือนกับลูกนะเธอก็เลี้ยงดูมาเหมือนกัน
เออ อยู่กับเฮาหลายกว่าอยู่กับแม่เพิ่นเอง
แม่นก็สิแม่นอยู่ดอกเบิ่งทรงแล้ว
ตอบก็ได้
ประกอบบ่ได้แล้วครับประกอบบ่ได้แล้วม้างออกเมื่อกี้นี่ประกอบกลับคืนบ่ได้ว่าซั่น
ได้แต่มาก
ได้แต่ม้างว่าซั่น ไม่แม่นบ่ประกอบบ่ได้อีหลีบ่เฮ้ย ประกอบบ่ได้อีหลีบ่ได้นี่นะ
แกะได้จะประกอบบ่ได้วะ เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวประกอบกล้องให้เพิ่นก่อนเด้อครับเอาได้บ่กำลังสิว่าประกอบกล้องให้โต
ได้แล้วได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว
คนสวยครับเฮายังบ่ทันสบายดีกันเป็นทางการเลย
สบาย
สบายดีอย่างเป็นทางการ
โดย
เอาน้องของฝาก จากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้โต ก็มีขนมมีน้ำตาลมีหยังนี่แหละ
มีแต่ของหวานทั้งนั้น
ของหวานก็มีของเค็มก็มีมีเกลือนำ
ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อของฝาก
จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะน้องเนาะ
โดย
มื้อนี้เฮาสิกินข้าวนำกันเนาะ
โดย
กินลาบดงบักย่างเนาะเฮ้ยเนาะ
ลาบดงพญาก็มีแล้วก็ลาบร้อยเอ็ดก็มีมื้อนี้เออ
ไล่เราเอ็ดก็มีโอเคเดี๋ยวเฮาจังกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะไพลีเนาะ
ลาบร้อยเอ็ด โดย
มาสุดก่อนน่ะเป็นหยัง
บ่สบาย
ไข่
ไข้
มาสุดก่อนเป็นไข่เฮาก็เลยบ่อยากกวนเพิ่นครับเฮาก็เลยเดินทางไปก่อน
นอนบ่ได้กินข้าวได้ดังบ่ได้กินน้ำนอนเลย
เฮาล่ะว่าอยู่ห้วยบ่แม่นน้องไข่ใจบ่ว่าคือบ่กินข้าวกินน้ำ <laughs> ที่แท้อากาศเปลี่ยนมันหนาวเนาะสุดก่อนเนาะพี่ลีเนาะ
แม่นแม่นมันหนาวอากาศมันเปลี่ยนแปลง
หนาวแห้งเนาะ โอ้ โอเคเดี๋ยวจังกินข้าวแล้วเฮาสิไปเบิ่งตัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำปลกตกเต็กตามภาษาเนาะน้องเนาะ
เนอะ
โอเค นอกจากเพิ่นสิขายเครื่องขายของขายลาบขายก้อยแล้ว เพิ่นก็ยังบ่ยอมครับ ขายเสริมอีกขายหวดนึ่งข้าวและก็หนังเค็มครับทุกคนเฮ้อแม่นบ่
ไปล้อมหัวไว้
มันมันแม่นหนังเค็มอยู่บ่นี่
ไปล้อมไปล้อมป่า
โอ้อันนี้น่าสิเอาไปทอดได้ทุกคน เบิ่งนะน่าจะเป็นหนังงัวครับหนังแบบน่าสิเอาไปทอดแล้วให้มันพองขึ้นน่ะนะ มาแต่เช้าครับมื้อนี้กินข้าวแล้วก็สิข้ามกลับเมือมุกดาหารครับผมทุกคนมาเยี่ยมเพิ่นเนาะมาแวะเล่นนำน้องครับพอดีเพิ่นอยู่พอดีปกติน่ะเพิ่นสิบ่ค่อยอยู่ครับ แต่ว่าก็จริงๆแล้วน้องก็อยู่ทุกมื้อนั่นแหละแต่หากมื้อน่ะเพิ่นบ่สำบายเพิ่นไข้มักถั่วก็อยากซื้องามก็อยากงาม
เออ
อยากแต่งงามพร้อม
เอาฝากฝากบักทั่วลาวก็คือบอกว่าเทือไทยดิ
แม่นมันสิกรอบสิแซ่บเพิ่นกำลังแต่งตัวเพิ่นว่าให้น้องน่ะงามซะก่อนเด้ออ้ายเด้อว่าซั่นเฮาว่างามอยู่แล้วว่าบ่ต้องแต่งก็งามบ่ได้เด้อต้องแต่งว่าซั่นพู้นถูอย่างใหญ่พู้นเบิ่งครับ เราหาบเจลบีมาขายได้หั่นน่ะ
จระบีเลยเนี่ยแม่ไอ้วาดน้องไพรี
เออ โอ้แม่นบ่
แม
โอ้เอาโอ๊ยอันนี้เอาไปขายอยู่พุ่นบ่นี่นะ
่ ใครไม่หนี
ไป ที่ร้าน
โอ้ตั้งอยู่หั่นเนาะ
แมน
อืมเบิ่งหน่อยครับ เบิ่งโอ้โหเดี๋ยวเราไปปรุงซะก่อนแล้วนะเข้าสิย่างไปเบิ่งน้ำหลังนะครับเด้อนี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับทุกคน หาอยู่หากินมักแตงนี่แสดงว่าเอามาแต่สวนตัวเองมาจากดอกนี่
แอนเจ้าตัวมาจากแกง
แบกจนเซ่ แบกจนเซ่ครับเราเป็นเจ้าของสวนหมักแตงมาสั่น
คุณส่วนใหญ่
อันนี้นี่หาเบิ่งยากเลยนะครับ ทุกคนครับ แถวบ้านเฮานี่บ่มีเห็ดแล้วนี่
วาจุฬา
วาวจุฬานี่บ่มีแล้ว
ลูกไส้อันนี้นั่นยก
ฝีมือลูกชายเล่าว่าซั่น
หรือมือพรนี่แหละ
ฝีมือเจ้าวะ โอ้อย่างคัก บ้านเฮานี่ต้องเว้าง่ายต่อคนอายุสี่สิบขึ้นจังสิเฮ็ดซุมนี้เป็น
โอ้ยว่าเท่าไร
เอาเอาเศร้าหาครับเศร้าหาว่าซั่นอย่าว่าเฒ่าหลาย <laughs>
แดงมือตุ้งไหม
ใส่กระเทียมใส่
ไปแล้วครับเฮาก็มาลุยครัวห้องครัวเพิ่นครับเพิ่นกำลังพากันเฮ็ด
มามา ย่ามไหนก็มากินแต่ลาบร้อยเอ็ดอยู่นี่แหละตั้งบ่ได้กินลาบร้อยเอ็ดจักเที่ย
แนวกินแนวอยาก แม่น มามามาตอนนี้น่ะกินหยังต้ม
ไปกินต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับหางหมูหน่อยเนาะ
หางหมูต้มแซ่บ
โอ้ยจวดๆคือเก่าครับทางนั้นกำลังนึ่งข้าวว่าซั่นฮึแม่นอยู่บ่แหละ
บ่ได้หนึ่งแล้ว
ตัวเฮ็ดหยังตัวกำลังปั่นข้าวบ่
จกเข่า
โอ้กำลังปั่นข้าวจกข้าวว่าซั่น
โจกเขา โอ้ ภาษาลาวเขาโจกเขาด้วย
จกข้าวเด้อบ่แม่นอันอันนั้นได้เนาะจกข้าวเด้อบ่แม่นจกออกเด้อน้องว่า
จกออกคือบ่ได้กินไง
อืมจกออกมันสิบ่ได้กินว่าซั่น คือสิสำบายเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เอ้า
พวกไข้พวกเคยคือบ่ไข้เลยเนาะเซาเลยเนาะจัก
ดีแล้ว
จักมื้อเซาจักมื้อแล้ว
ถ้าก็ดีขึ้นเมื่อวานนี่เพราะว่าไข้สามมื้อ
โอ้คันซั่น สามมื้อไข้นะไข้ใจบ่เฮ้ยเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดไข้อีหลีนี่บ่
ไข้อีหลีนี่ล่ะ
ไข้อีหลีเพิ่นนั่นอากาศมันเปลี่ยน
จนได้ไปหาแพทย์หาหมอเด้อ
อากาศเปลี่ยนไปหาหมอบ่น้องบ่
ไป
อากาศมันเย็นฉับพลันเนาะไพรีเนาะ
แม่น
เฮาก็ยังเกือบไข้คือกัน
เอาดีๆเด้อสับพันบ่
<laughs> ปีใหม่เนี่ยได้กินแม่นบ่น้อง
เมื่อวานนะไม่ไหวได้กินกับมัน
มื้อนี้เพิ่นใส่ผ้าถุงได้มื้อนี้ครับอย่างงามเลย
เพิ่นใส่บาตร
อืม
แล้ว
อันนี้น้องสาวบ่นี่นะไพรีน้องสาวเจ้าบ่นี่นะ
หลาน
โอ้หลานโอ้
เสิร์ฟผักก่อน
มักแตงนี่ขายถุงละใดนี่
ถุงสิบพันกีบ
ถุงละสิบพันกีบ
เก้าบาท
เศร้าบาทจริงๆก็สิบกว่าบาทดูขายถูกเนาะมักแตงปลูกเองขายเองนักเลงพอว่าซั่นบ่ธรรมดานี่ครับเบิ่งมักแตงมักเราว่ามักแตงกัวมักแตงกัวแบบนั้นก็แบบขนาดกลางเนาะไพลีเนาะ
หมดแตงเหล้า
มักแตงลาวมักแตงแบบลาวๆอันนี้ผักสดๆครับผักเอ่อผักนอกแม่นบ่
ผักหนอก
บ้านเฮาก็เอิ้นผักนอกเนาะ
ใบบัวบก
โอ้ใบบัวบกครับเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
แกซ้ำใน
แกะโอ้ยแกะซ้ำในว่าซั่นโอ้ยตายแล้วใบบัวบกแกะซ้ำในอย่าลืมเด้อเจ้าอย่าลืมอันทอดเด้อทอดให้ข่อยแหน่เด้ออันอันซองอันนั้นน่ะอันนั้นแหมข้างหลังเจ้าน่ะแหม
ปูกิ้ว อ๋อลืมแล้วเด้ค่ะเห็นบ่
ลืมแล้วมันบ่ขนาดเว้าเรื่องทอดกันยังงงสะงะกันอยู่น้องสิว่าทอดยังวะว่าซั่น
ลืมแล้วเด้ค่ะ
เอามาให้อ้ายเบิ่งก่อนเด้อเป็นจังไดมันคือบ่มีอันนั้นมันเพิ่นคือได้เฮ็ดเกลี้ยงแล้วนี่
มันคือหนังงัวอ้าย
หนังงัว
โดยหนังงัวแล้วเป็นจังซี่
เป็นจังซี่เพิ่นแบบว่า
คันหนังควายแล้วเราต้องไปเผาก่อนไปจีก่อน
โอ้แต่อันนี้นะ
ทอด
เฮาสิสิท่าเบิ่งว่าเวลาทอดออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะไพลีเนาะ
ของของมาคือแคบหมู
มันสิ มันสิเป็นคือแคบหมูเลยแม่นบ่โอ้ยอย่างคักอันนี้คือมัดหนึ่งนี่เดี๋ยวเฮาให้น้องสองมัดแหละพอน้องทอดออกมาแล้วสิได้หลายส่ำใดก็บ่เบิ่งเด้อเพราะมันสิพองหลายเนาะน้องเนาะ
แม่
นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิกินข้าวกินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยกินข้าวนำกัน
จะโดยงวยเดอะนำกันได้มื้อนี้
<laughs> จะโดยมาเดินนำกัน
นี่เว้าง่ายๆว่าเราสิเอามาเฉพาะพ่อขายเด้อทุกคนเด้อบ่แม่นว่าสิเอามาเทื่อเดียว
อ่า แม่น
มันเอามาหลายก็ขายยาก
ขายยาก
แต่ว่าก็เอามาพอดีขายก็คือก็ว่าได้เงินทุกมื้อน่ะอะ
แม่น
อืมได้ทุกมื้อแต่ก็ขายเบิดเพราะว่าอ่าคนงามขายครับคนงามขายก็เลยเบิด
ก็มีบ่เบิดแด้
บ่เบิดแด่บ่เบิดแหน่บ่เบิดแหน่แหละแหละครับแต่ว่าหากเหลือก็เหลือบ่หลายมันเป็นทางผ่านเพราะว่าแถวนี้น่ะมันเป็นรถผ่านทุกมื้อทุกเว็นเบิดมื้อเบิดคืนก็ว่าได้เนาะ
เหลือบ่หลาย แม่น
มาแล้วครับทุกคนครับกับข้าวครับ ต้มยำหางหมูครับนี่อื้อหือมีแจวพร้อมมีแจวพร้อมครับหลานสาวเพิ่นเป็นคนเสิร์ฟครับหลานสาวน้องไพรีน้องชื่อหยังนี่
ล่ะ
ชื่อลาอ๋อน้องลาครับ คนสวยคนสวย สวยขึ้นหน้าสาวหนังเข้มที่ที่น้องเอามาน่ะฮะบ่แม่นหนังเข้มบ่โอ้ยลำผิดอีกแล้วบ่แม่นหนังเข้มเด้อเขาเอิ้นหนังงัวเนาะที่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดทอดคือคือแคบหมูนี่น้องตัดครึ่งได้นี่ครับเห็นบ่เฮาได้ยินตึบๆเฮานึกว่าน้องขาหยังบ่แม่นเด้เพิ่นตัดให้มันเป็นครึ่งหนึ่งเวลามันพองมันก็สิสิบ่บ่โค้งหลายเนาะน้องเนาะมันก็สิพอดีกินครับบ่ธรรมดาเด้มื้อนี้ได้กินฝีมือเพิ่นทอดทอดเองอยู่บ่ล่ะให้เอื้อยทอดเพิ่นสิให้เอื้อยทอดนั่นแหละครับคนงามเราสิบ่กล้าจับตะหลิวเด้อน้ำมันสิเต้นใส่มือเราแล้ววะเราเตรียมวัตถุดิบไว้ให้อยู่นี่เด้นี่ของแซ่บครับลองเบิ่งเทื่อแรกได้นี่ถ้าได้กินนี่หนังงัวทอดนี่เทื่อแรกได้นี่แม่น
แม่นบ่ ต้องลองมาแล้วต้องลอง
แม่นตอนแรกเราคิดว่าเอาเมื่อน่ะบ่ปิ้งคือหนังเค็มบ่แม่นเนาะ
อันนี้ปิ้งเอาก็ได้แต่มันจะแข็งหั้นนะ
โอ้
ทอดหามันแซ่บกว่า
ถ้าแม่นปิ้งมันก็สิได้อมเอาแล้วเนาะมันสิกินบ่ได้เนาะมันแข็ง
<laughs>
ถ้าลองเบิ่งครับทุกคนครับว่าทอดออกมาแล้วหน้าตาสิเป็นจั่งใดและก็อ่ามันสิกรอบขนาดใดเนาะต้องต้องลองเบิ่งเฮาก็เทื่อแรกครับที่สิได้กินเอ่อหนังหนังงัวทอดเนาะ
แขวผู้ใดบ่ดีก็บ่แนะนำเด้อ
แขวผู้ใดบ่ดีก็บ่แนะนำ
<laughs>
แขวมันสิบินบ่น้อง
แม่นเดี๋ยวแขวสิบิน
แขวมันสิบินแขวสิบินว่าซั่นน้องบ่แนะนำเด้อว่าซั่น
แต่มันแซ่บแหละ
เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับได้ลองแท้ๆมื้อนี้โอ้นี่ครับลาบสุกลาบร้อยเอ็ด
แม่น
ตอนแรกว่าสิกินหยังเกาะ
สูตรลาบร้อยเอ็ด
อืมสูบลาบร้อยเอ็ดตอนแรกเฮาสิกินลาบดงบักย่างแต่ว่าพอดี
ลาบร้อยเอ็ดอยู่พอดี
ร้อยเอ็ดอยู่พอดีก็เลยดึกลาบร้อยเอ็ดแล้วครับมื้อนี้
<laughs> ถ้าร้อยเอ็ดบ่อยู่ก็เลือกบ่ได้คือเก่า
มาแล้วครับมาแล้ว แม่นเลือกบ่ได้
แต่ตอนนี้
น้องว่าน้องว่าอยากให้กินดงบักย่างแหน่ว่าซั่นมื้อนี้เฮ็ดหยังเกาะเลือกได้
เลือกได้เพราะว่าทั้งดงบางยางแล้วก็ร้อยเอ็ดอยู่นำ
เออไผอยากกินหยังก็เลือกเอาอันนั้นโอเคโอเคมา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 ครับพร้อมเสิร์ฟเลยพร้อมเสิร์ฟกินข้าวนำกัน
ฮ้อน
น้องก็สินั่งกินข้าวนำเฮาคือกันมื้อนี้สุดก่อนก็กินนำกันเนาะไพรีเนาะตอนตอนเฮามามื้อนั้นเนาะ
โดย งาน
นี่ครับอุ้ยอย่างคักเลยของแซ่บของแซ่บ นอกจากเฮาสิมีลาบแล้ว แล้วเฮาก็มีเมนูหยังอีกเกาะที่เจ้าว่าน่ะ
หน้ากากหมู หน้ากากหมู
นี่คือเมนูย่างหน้ากากหมูครับ
หน้ากากหมูบ่ได้มีซุมื้อเด้อ
บ่บ่มีซุมื้อบ่
แม่นเป็นบางมื้อ
ต้องอ้ายมาจังจังได้กินแม่นบ่
อันนี้พิเศษเมนูพิเศษเพิ่มมา
มื้อนี้เมนูพิเศษโชคดีครับมื้อนี้โชคดีเมนูพิเศษครับ เสิร์ฟครับเสิร์ฟอย่างเดียว ทอดนั่นให้พี่อ้ายทอดว่าซั่นพุ่นทอดปลาให้พี่อ้ายทอด
เอาข้าวเจ้านำบ่มีเด้อ
คือน้องว่าโต๊ะมันน้อยครับน้องก็เลยสิย้ายโต๊ะให้อะเดี๋ยวเฮาย้ายซอยน้องครับทุกคน โต๊ะมันโต๊ะมันน้อยอ้ายว่าซั่นน้องสิย้ายโต๊ะให้ว่าซั่นโต๊ะนั่งโต๊ะใหญ่ดีกว่าเฮาก็สิได้กินแล้วครับมื้อนี้ กินข้าวแซ่บๆแหละมื้อนี้ มีหลายอย่างครับทุกคนเอ้ยกับข้าวแซ่บๆครับกินนำกันเด้อเฮาเอาโทรศัพท์ถ่ายเด้อทุกคนเด้อภาพมันอาจสิแปลกตานิดนึง เพราะว่า GoPro นั่น แบตมันยังชาร์จอยู่อุ้ยอย่างคักเลยทุกคนเดี๋ยวสินั่งกินเฮาจังแปลงกันใหม่เนาะขอบคุณครับเพิ่นย้ายย้ายมาให้เพราะว่าโต๊ะนั้นมันน้อยเกินว่าซั่นมันวางของบ่เบิดเนาะไพลีเนาะเหลือแต่น้ำเดี๋ยวสิย้ายไปเองเด้อน้ำน้องหล่าเอิ้นผู้บ่าวกินข้าวแหน่นะน้องหล่ากินข้าวกับ
มากินข้าวนำกันเด้อ
กินกับลาบ
ลาบร้อยเอ็ด แต่ว่ามากินอยู่บ้านดงบักยาง
อืม กินข้าวนำกันครับนี่โอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆครับ มีหลายอย่างครับ กินกับน้องไพรีคือเก่าครับ คือเก่าคือเดิม
กินข้าวนำกันสองรอบแล้วแม่นบ่
แม่นบ่บ่ว่าแล้วสองสามรอบแล้วกลับอีกจังหนึ่งก็คือไผพายผ่านไปผ่านมาก็คือ มาแวะกินข้าวนำน้องได้เนาะร้านอยู่บ้าน
ดงบักยาง
ดงหมักยาง อยู่ระหว่างเอ่อเขาเอิ้นหยังก็อยู่ระหว่างตลาดบ้านนาครับตลาดดงหมักยาง บ้านน้องก็สิอยู่ใกล้ๆกับตลาดดงหมักยางเนาะมาแวะกินข้าวนำน้องได้เด้อครับ เด้อผ่านไปผ่านมากะไปไปทางเซโปนก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นแหน่
มีกับข้าวหลายอย่างอยู่
หลายอย่างมีมีหยังแหน่เจ้าขายหยังแหน่เอา
มีเฝอมีลาบ
มีเฟอมีลาบ
เฝอข้าวเปียก
มีข้าวเปียก มีต้มก็
มีต้ม มีมีตำก็มี
ทุกอย่างเลย อยากกินหยัง มีผัดพร้อมเนาะเขาเห็นข้าวผัดเนาะ
มีมี
ข้าวผัดแล้วก็ผัดกะเพราไก่
แต่ว่า แม่นข้าวผัดในบางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มีหั้นนะ
บางมื้อก็บ่มี แต่ว่าหากพวกกะเพรากะเพรานี่แน่ๆนะมีแน่ๆอืม
ลาบมีทุกมื้อ
โอเคครับ กินข้าวครับอ่าถามน้องหลายน้องสิบ่อิ่มได้นี่น้องสิได้มื่นตาเบิ่งเฮากินได้นี่ นี่ครับทุกคนครับ
ทอด
หนัง หนังที่เอาให้น้องไปทอดนะพอทอดแล้วก็สิเป็นแบบนี้เลย
คล้ายๆแคบหมูเนาะ
สิคล้ายๆแคบหมู
นะแต่มันจะแข็งกว่าเด้
แต่ว่าสิแข็งกว่านิดนึงน้องว่า
เพ <laughs> ราะว่ามันเป็นหนัง
เพราะว่ามันเป็นหนังเนาะเฮากะเฮาแขวบ่ดีเฮานั่นเฮาสิอมเอาดอกเฮานะ
<laughs>
แขวบ่ดีอมเอาว่าซั่นน้องหัวกากเลยเบิ่งดูหั่นชิมเบิ่งดูโอ้มันก็บ่ถือว่าบ่ถือว่าอันแข็งปานใด
บ่ถือว่าแข็ง พอยำได้
อืมๆๆๆโอเคโอเคแซ่บบ่อันนี้รับมาขายบ่คือจั่งใด
รับมาขาย
รับมาขาย
แม่น
ได้กำไรห้าบาทสิบบาทครับเผลอๆบ่ฮอดซ้ำพอได้ตืมกันไป ภาษาเอ่อมุกดาหารก็มีได้มุกดา <coughs> มุกดาหารก็มี คือ
เขาบอกภาษา ภาษาเขา
งาม
โอ้ยภาษาท้องถิ่นเลย
จะด้วยงวยเด้อปกติกินกินข้าวเนี่ยเจ้ากินเช้าหรือกินสวย
ข้าวเช้ากินประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง
อ
กินืเที่ยงข้าวเช้ากินเที่ยงแม่
มกินเที่ยงน่ะ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงข้าวแลงก็เป็นพุ่นแหละสี่ห้าทุ่มพุ่นแหละเบิ่งทรง
แม่น
นะครับ
ตอนแรกมันทีก็กินต้มหมี่กินหยังแล้วไป
กินหยังไปก็แล้วไปสปอหุ่นดีเนาะ
<laughs> อ้วนคือเก่า
อ้วนคือเก่าซั่นบ่หุ่นดีได้เลาบ่ได้อ้วนเดะตัวจริงเลาบ่อ้วนนะครับผอมแล้วเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นว่าอันเซาไข้ไข้แน่แหละอ้ายว่าซั่นกินข้าวแล้วก็มากินยาคือเก่าแสดงว่าเฮาย้านมันคืนเนาะไพรีเนาะ
แม่นกินให้เบิดยาที่เพิ่นวางไว้ให้
กินให้เบิดยาก็พอเนาะนะครับเพิ่นไข้ครับมามื้อน่ะผ่านไปสี่มื้อแล้วเด้อนี่มื้อที่ห้าแล้วก็ต้องกินให้มันเบิดอืม
ยาเพิ่นให้มายังบ่เบิดเด้
ยังบ่ทันเบิด
เพิ่นให้กินเช้าแลงหั้นแหละแต่ว่าเราบ่มีเวลากินกินข้าวเช้ากับเที่ยงแหละ
บ่มีเวลากิน กินแต่เช้ากับเที่ยง
ข้าวเช้ากินข้าวเช้ากับเที่ยงแหละ
ก็เลยเหลือหลายแหน่เนาะน้องเนาะ
แม่น
เอากินให้มันเบิดย้านมันคืนย้านไข้คืนเราเปลี่ยนอาชีพแล้วเด้อทุกคนเอ้ยเราเปลี่ยนอาชีพแล้ว ขายของแล้วก็เปิดให้คนมาซื้อซื่อๆแล้วว่าแต่นี่อาชีพของเราเฮ็ดอาชีพหยังนี่
ขายบักแตง
ขายหมักแตงแต่มีผู้บ่าวมามาซื้อนำต้องบอกเขาว่าจั่งใด
ซื้อบักแตงซอยแหน่บักแตงอ่อนๆแซ่บกินกับหยังก็แซ่บไปเบิดเอาไปตำหรือว่ากินกับลาบกับก้อยก็แซ่บ
ได้เบิดเลย
แม่น
ไผผ่านไปผ่านมากะ มาอุดหนุนน้องไพรีแหน่เบิดนั่นเท่าใดน่ะ
เบิดนี่ สิบพันกีบนี่
สิบพันกีบ
อิ่มเบิดครอบครัวเลย
ถ้าเป็นเงินบาท
ก็บ่ฮอดซาวบาท
บ่ฮอดซาวบาท
โดย
แล้วก็ปลอดสารพิษนำ
แม่นปลูกเองบ่ได้บ่ค่อยได้อันใส่ส่วนมากใส่แต่
อื ใส่ปุ๋ยเนาะปุ๋ยคอกเนาะน้องเนาะ
ปุ๋ย แม่นขี้งัวขี้แบะล่ะ
ประมาณนั้นครับ อาชีพใหม่เพิ่นว่าซั่นนี่ มักแตงครับ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อซอยได้เด้อนี่ยังอยู่ประมาณจักถุงสองสี่หกแปดถุง
เหลือแปดถุง
แม่น
นะครับเหลือแปดถุงมาซื้อซอยน้องแหน่เด้อ
ขายไปแล้วสามหรือสี่เมื่อเช้านี้เพราะว่าเอาออกมาบ่หลายย้านขายบ่เบิดเพราะว่าช่วงนี้ไผๆก็มีหั้นนะ
อ๋อ นั่น โอ้
ช่วงนี้อัน
ไผๆก็มี
แม่นช่วงนี้ไผก็พากันปลูกบักแตงบักถั่วกินเองผักกินเองซี้นะ
อืม
แต่อันนี้ก็ปลูกกินเองหั้นแหละแต่ว่าแบบว่ามันหลายก็เลยแบ่งมาขายนำแหน่ซี้
โอ้นี่ครับ
กินเองอะมันก็บ่ทัน
บ่ทันข้อมูลน้องเป๊ะครับน้องก็คือบอกไงว่าเป็นหมักแตงที่ป้าปลูกเองแล้วเราก็ได้ขายให้เพิ่นนำแหน่ขายมามาเฮิงแล้วบ่นี่ขายหมักแตงนี่
แม่น แม่น สามสี่รอบแล้วแหละเพิ่นเอาออกมาให้ขายให้อันนี้ค่ะ
อ๋อสามสี่รอบ
เพราะว่าเพิ่นปลูกเรื่อยๆหั้นนะปลูกมักถั่วมักแตงแล้วก็สาลี่นำมักข้าวโพดค่ะ
ปลูกตลอด ก็เว้า ก็เว้าง่ายว่าปลูกข้าวโพดปลูกหยังนำก็สิเอาไปขายหม้องอื่นก็บ่มีคนเฝ้าให้คืออยู่นี่
แม่น
อยู่นี่เราก็คิดว่าร้านนั่น
อ่าไว้ฝากไว้ใส่ซี้
เปิดร้านขายของอยู่นี่แล้วก็เลยเอามาฝากให้เพิ่นขายให้ซะ
แม่น อืมแล้วเพิ่นสิออกมานั่งมันก็บ่พอสิมันมันเสียเวลาเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นแหน่หั้นนะ
อ๋อ บ่ บ่พอสิเคิกเวียกอย่างอื่นเนาะอืมๆมาซื้อซอยน้องแหน่เด้อครับ เด้ออันนี้แนมเห็นน่ะคือ ตลาดดงบักยางครับร้านน้องก็สิอยู่
อาหารสด
ติดกับนี่แหละ กับดงดงตลาดดงบักยางเลยที่นี่ว่าให้ผู้บ่าวมาเหมาบักแตงซอย
แม่น
บัดนี้เป็นจังไดบัดนี้
มีคนเหมาแล้ว
เบิดแล้วผู้บ่าวบ่ต้องมาเด้อมื้อนี้บ่มื้อหน้าเด้อมื้ออื่นจังมาเหมาเนาะเบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วมีคนเหมาบักแตงเพิ่นไปเบิดแล้ว สบายแล้วมื้อนี้แล้ววะ <laughs> จากเฮาน่ะคุยกับน้องมาเฮิงเติบแล้วเนาะไพรีเนาะมากินข้าวกินน้ำนำเพิ่นกะสิลาน้องเมื่อแหละบัดนี้
โดย
มีโอกาสหน้าอ้ายก็สิมาแวะเล่นนำใหม่เด้อ
โดย
ถ้าเห็นจะเปิดร้านก็สิแวะถ้าบ่เห็นเปิดร้านก็สิเลยได้คือเก่านั่นได้
<laughs>
ส่วนมากเพิ่นปิดช่วงน่ะเพิ่นยากเกี่ยวข้าวเนาะน้องเนาะ
แม่นยากเกี่ยวข้าว
อืม
ช่วงที่ว่าลมแรงๆก็เปิดอยู่แต่ว่าเปิดข้างหนึ่งแต่ปิดแม่นปิดข้างนี้เพราะว่าลมแรงแล้วมันฝุ่นมันหลาย
เปิดข้างเดียว ฝุ่นเข้าเรือนเนาะน้องเนาะ
แล้วบางเทื่อก็อยู่กันกับเอื้อยสองคนสิแบบบางทีก็อันลูกเพิ่นไปโรงเรียนสิก็บ่มีคนเบิ่งช่วยอาจจะปิดแหน่ข้างหนึ่งแต่ก็เปิดข้างหนึ่งซี้นะแบบผู้หนึ่งไปแล้วย้านผู้หนึ่งผู้นั้นก็อยู่ในครัวผู้นี้บัดร้านข้างนี้แบบบ่มีคนเบิ่งซี้นะ
อืม อยู่ในครัว บ่มีคนเบิ่งก็เลยบางเทื่อก็เปิดข้างหนึ่งเนาะ
แม่น
ขอบใจเด้อมื้อนี้เด้อที่นั่งกินข้าวน่ะคุยกับอ้ายเด้อ
โดยขอบใจคือกันที่แวะมาหาที่มากินข้าวนำกัน
โอเค แวะมาตลอด
<laughs>
โอเคไปแหละ เมื่อป้าได้บ๊ายบายเด้อน้องคนสวยบ๊ายบาย
บาย
เตียงบัดประจางตีบ่เตียงนะจังในแงะ